สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมในนามของข้าราชการและเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ สี่ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ขอส่งความสุข ความปรารถนาดี ไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ในรอบปีที่ผ่านมา กองทัพภาคที่ สี่ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ได้มุ่งมั่นทุ่มเทในการปฏิบัติงาน รวมทั้งบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้คำขวัญ สร้างความเข้าใจ ร่วมใจแก้ปัญหา นำพาสันติสุข เพื่อนำความรักและความสันติอย่างยั่งยืน มาสู่พี่น้องประชาชนตลอดไป ถึงแม้ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจะเกิดเหตุการณ์อุทกภัยในหลายจังหวัดของภาคใต้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก หน่วยงานของรัฐทุกภาคส่วนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ต่างร่วมมือเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ ทั้งในด้านการอพยพผู้ประสบภัย การจัดหาสิ่งของอุปโภคบริโภค น้ำดื่ม อาหาร ถุงยางชีพ รวมทั้งจัดเตรียมสถานที่ ยานพาหนะ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง และกำลังพล เพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งการคมนาคมถูกตัดขาด หน่วยทหารช่างของกองทัพภาคที่ สี่ ก็ได้เร่งเข้าซ่อมแซมเส้นทาง พร้อมวางสะพานเครื่องหนุนมั่นแบบเร่งด่วน เพื่อประชาชนสามารถสัญจรได้โดยสะดวก เป็นการบรรเทาความทุกข์ยากให้แก่พี่น้องประชาชนในขั้นต้น จนเข้าสู่ภาวะปกติสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่ สี่ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ จะยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนและบูรณาการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนต่อไป เพื่อนำความปลอดภัย ความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สิน ความรัก ความเข้าใจ รวมทั้งนำคุณภาพชีวิตที่ดี มาสู่พี่น้องประชาชนให้ได้มากยิ่งขึ้น เนื่องในสุภวาระวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขออัญเชิญ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ เดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคล ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง สำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ปีใหม่เธอ